สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับสวัสดีครับนะครับกลับมาพ้อกันนี้อีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
พันอ่อน นะครับพันบาท เบาเขตนะครับ มื้อนี้พามาเอาต่อหลุมยักษ์นะพี่น้องครับตัวใหญ่ ใหญ่ป่ะพ่อ
ใหญ่อยู่
<laughs> นะครับใหญ่ก็ยังงวดที่แล้วนะครับจังใด
ใหญ่ใหญ่กว่าสามหางอยู่วะ
ซ้ำนิ้วซี่ครับ
จังใดเขาก็ต้องไป
หางหางมัน บ่รู้ว่าแต่ขวยมันใหญ่กว่างวดที่แล้ว
ตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วล่ะนะครับจังใดก็ ไปเบิ้งน้ำกัน ที่มานบ่ที่ได้หลายหังบ่ ที่ได้จากรั้วครับเราไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง ไปลุยครับ นี่ครับ
เกือบขาด
นี่เฮ็ดยังนะ
มัดเกือบแล้วครับ
แค่ไม่ให้เราเด้อ
เนี่ย
เชื่อไหมเหนียวเหนียว
โอ้พี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้างแล้วนะครับ
โอ้
เนี่ยมันตัดเข่าเด้อ เอ้
เต็มเลยอ่ะ
ป๊อด เต็มปากหูเลย
เลี้ยงอือ
ออกมาประจำการไปแล้วนะครับ
ได้ได้ได้กินไฟ
นะครับตอนนี้ก็มาหอดห้างได้จากข้าวแล้วนะครับ
นี่นี่ตัวนึง
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องนอกแล้วอ้อนคิด พอ ให้ไรพี่น้องห้างนี้นะครับ
แม่หลายแต่ของของเราเนาะ
แม่ไร แม่ง ยัง
เดี๋ยว ใจคอ
เมื่อเมื่อเมื่ออ่ะบ่เห็นบ่เห็น
มึงว่าตีได้เดี๋ยวกู
อีสัตว์
ปั่นเนี่ยนี่ครับนี่เป็นควยเป็นควย นี่ครับที่ต่อขวดออกมานะครับ เป็นไรป้าคาดว่าห้างใหญ่ตืบมันวะ
ไงยืนเดี๋ยว
ใช่พ่อ
ใช่
แม่หลายน้ำนะครับ
ใช่ที่ไหน
รอเบิ้งน้ำกันพี่น้อง
เจ้าเมียบ่ใหญ่ปานใดวะ
โอ้ ตัว
โอ้ยไงกูของกูที่พักแบบผมเลย
รอเบิ้งรอดูน้ำกันนะ เงียบไปป้า
เดี๋ยวเเตะเตะเตะมึงดูนะ
ขุดเลยป่ะ ขุดเลย
รอบีบน้ำมันมันใช่ไหม
อืม
อืม
ค่อยๆนะ
นี่ใส่ให้มันนะ
เป็นไง อืมก็บึงบึงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันฮะ
เอาถ่ายเคลียร์ดูบัตร เราต้องไปยืนฟังของไอ้นี้
มา
ดูหยอดน้ำมันผิด
หยอดไปทั้งหมด
เดี๋ยว
พอพอ หยอดไปทั้งหมด เห็นป่ะ
อืมเอา
เลยป้า
ฮะ
เนียมตรงมือของเลย
จัก อหย่างวะคือ จึ๊บคือหมดตอดบ่
ตื่นเต้นเหรอ
คือมิดมิดวะ
หลอกละมั้ง
ยังยัง
เดี๋ยวหามันดินว่ะ
เตรียมได้น้ำมันนะ
ยังมันหยับเลยเลยอยู่
อืมยังไม่เหยียบ
นะเป็นน้ำแม่อะไรนะ
ยังไม่เหยียบครับจังได้ก็ไม่เหยียบ น้ำมันบ่ฮ้อนยัน น้ำมันเฮาบ่ฮ้อน
ค่อยๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์หูมันไปแหละ ดูดิ มีมีเสียงบ่
นี่บ่
ได้ยินบ่
นี่ เสียงดังฟังชัดเลยล่ะ
วื้อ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 อยู่
เปิดไฟตัวไอ้นี่วะ จึงสิเดียวเห็น กลน
โอ้หักใหม่ไป
ลอกกูเลยมั้งเนาะ
ๆเดี๋ยว
อ่ะสัตว์
ยังดิ้นดิ้นอยู่
ในกองเลย
หัวเหลือง ผมกันใหญ่กว่างวดที่แล้วอยู่ ใหญ่กว่าเขาไปเอาสามพันอยู่
มีดิ้นดิ้น
อยู่ที่
นี่เปิดไฟตัว
ยังใต้คอยังใต้คอ
ยังมา
<laughs> เจียวไปเบิดเลย เสียงเงียบครับ อุปสรรคคือหักไหม
เอาเครื่องมือผิดเพศว่าเขา
ครับ
เป็นหูร้องไปนี่เตะพ้นปล่อยอีหลีนะ
ปิดปิดปิด
โอ้แม่ยังขยับอยู่
มันบ่
แม่นแม่นพอ
พระอันลมคน
สีดีบ่
หางไงบ่เอา
ยังไม่เห็น
เป็นหาง
โอ้เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว สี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 
ลอกหมดแล้วมั้งเอาว่าแต่ว่า
ยัง
เตะงมเงียบงมเงียบอยู่
อัดได้บ่
ก็อาจจะ
ข้างในก็มีดินหลายตัวอยู่นี่
เห็นบ่
สั่นได้สองสั่น
สองสันมา
สองขั้น อ๋อ
กดเลย
โอ้โหไม่ได้ละเมายังละ
โอ้โหถือครั้ง
โอ้สองท่านวะ
สองสั้น
สั่นไงอยู่
เห็นปะ
มันยังอยู่ไกลๆกูยังได้ยิ้มเมาแล้วมัน
โอ้สั่นสั่นสั่นไงอยู่ตัวนี้
นางพญามันนะ
นางพญา
นางพญา แม่นบ่ บ่แม่นแล้ว
ติดเคี้ยไหม
อุปสรรคคือเคี้ยวใหม่เอง
โอ้ยเมียนเนี่ย
เมียอะไรไป
หางไงอยู่
หางไงบ่ไงเนาะ
ไหนไง
มาออกได้บ่ตัวนี้
เนี่ย เปิดไฟสองมือกันครับ หางไงหางไง เดี๋ยวเลาะเล่มนี่ออกก็เอาได้ละ เล่มนี่ออกไง
โอ้กี่หินปั๊ม
หักไหม
ติดหักไหม ถึงก่อนกี่หินเอาบัดนี้อ๋อ
อืมอืมล้นล้นเหมือนลูกนะ
เล่มบ่
เอายากแน่ทางนี้ ถึง หักไม่
แมวเนี่ย
ถึงก้อนหิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืมจะตัดทางไม่ออกเด่น
มีดหน่อยมีมีดหน่อยอยู่ โอ้ติดหักไหม
เพราะมันนี่นั่น
หักไม่ไร มีดหน่อยได้แล้ว
อะ
มีดหน่อยเลย มีดหน่อยในกระเป๋าแบบนี้
ขาดละ อืมลูก
อือหือ ดูไป
คนนึงถึงเลย ว่า
ให้พันอ่อนก้นครับ
คนหักใหม่
อ่อน กดมาถม พอแล้ว
งัดงัดงัดขึ้น
นี่นี่ผมฟันนะอ่าไม่ออกนะ
โอ้แมวนะ
เป็นยัง
เมาอยู่ดอก
เมาเดี๋ยว เอาละ นางพญาเด้อ
จะ บ่บ่น่าแม่นแล้ว
มา
ไหลจิบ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 
วาด นางพญาบ่มีอะไร
ตัวบักใหญ่
มีตัวอีกบ่
มันเป็นแหงใหญ่อยู่เนาะ
นี่เนี่ยมีฟันอันนี้ออกเห็นไหม
อืม ไปฟัน
แต่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ ฟังนี่ก็เป็นขี้หินนั่นกูก็มีแต่เครือไม้ หักไม้อะไร
โอ้หังไงกันนี่
เก็บที่ดินแล้วกันฟันนั่นเก็บแมวออกด้วย
เออ เดี๋ยวอยู่ได้นี่
แล้วฟันอ่อนพอที่ดินไทยนะ
ขี้ดินกองเต็ม
อืม ขาเคี้ยใหม่ดึงไปเลยว่าได้เลย
หางแตก
วัด
ไหล
นี่บ่ นี่ครับซ้ำนิ้ว
บักใหญ่ปะ
มันกำลังจิกจักจิกจักจิกจัก
เอาไปฟังไว้ถึงถึง
อืม
มาไกล
ตัวหนึ่ง
ๆ
ดึงขึ้นได้ป่าวะ
ว่า
ติดอย่างห่างไม่เตะ
วัด
เนี่ย ลองดูนะ น่าจะได้แล้วล่ะพนัน
ดึงเลยนะ
เดี๋ยวนะครับ
มันสิหลุดบ่
ยับละยับละ
ดึงเลยไป หามันขึ้น
อืม อ่ะ
อืมจุกขาด ติดอย่างวะ
อุ้มขึ้นมาเลย เดี๋ยวนั้น ติดทางนี่แหละ อู้สามสี่เส้น
สามสั้น โอ้เบิ่งครับ
ยังจะทั้งไต่คุณติ
จะดึงออก
มันติดโอ้มันใส่หักใหม่ตัวนั้นนะ
อืม
คนออกคนคนนั้นคนออกคนคนมองที่ตี
เห็นไรละเห็นละมีดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่บ่
มีดหน่อย อืม
นี่บ่
นั่นแหละ
ติดหักใหม่ เอายากกูมูหักนี่
อู้
แตก
แตกแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระตากระตา
กระตา
ตามมาครับ
กระตากระตาโอ้ บึงแม่มันครับผม
อืมพัดนั้น
ตัวบักใหญ่
ติดยังวะ
หักใหม่ละ หักใหม่หลาย
หักไม่ไร นี่ครับ ใหญ่ครับ
ติดหักใหม่มันเอายาก
ใหญ่จำโบเลย
จัมโบ้เลยครับงั้น
ติดห่างได้อีก
โอ้ลูก
สอดทางล่างขึ้นอุ้มขึ้นบ่
มามีดมา มีหลายสั้นครับ
ได้คอนเห็นนะเขา
เอา ขออันไตออกมากัน นี่อันไตข้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อ
มันกล้าหักไหมอันต้องไป
อืม อันไตนี่
เออมันอันถึงนี่มันติดอันใดนี่ เนี่ย
เดี๋ยวถือไว้กัน
ลอง ลองขยับออกมาก่อน
โอ้ยแล้วแล้วหักไปกัน หักไปบอกไงนึง
เดี๋ยว
อืม
คือเป็นตะอวบนี่
ออกเยอะ โอ้เอาอยากจะทางนี้
โอ้ออกมาแล้วครับ
โอ้ลูก
เอายากครับ
ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว แมวไปด้วย นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวบิดเลยก็ได้ ป้านจับทางล่างไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบิด
เว้ยยังบิดแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวความ
เอ็ม บี วะ
โอ้ งามอยู่ครับ
สุดยอดครับ
คันมาแต่งนี้ได้เบิ้งเต็มๆอยู่
อันอันน้อยนี่บีออกเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีดฟันออกก็ได้
โอ้มันน้อยๆนึงฝั่งนี้บ่มี
มันว่า อ่าบีบมาเลยก็ได้ เอา
เบิ้งทางนี้
โอ้ลูกนะ
โอ้ งามอยู่
ครับ ยางใหญ่เลยลูก
สามสั้น
ลูก
นี่
ใหญ่อยู่ครับ
ตัวใดพ่อได้ก็
ใหญ่กว่า
วัน
เอา
เปียวอยู่
เก็บลูกไม้ไป
หลง
หินทับนี่เอามา
อย่าเก็บแม่มาได้
แม่บอกเลย เอาแต่ลูก
เสียวอยู่
ไม่หนีบไหม
ห่วย
โอ้
โอ้ยเนาะ
ไหนขึ้นไหนขึ้น
บีมันออกเค็ด เนาะ อืม
ไป
เก็บลูกมัน
เอาเดี๋ยวฟ้าลองเก็บลูกกัน
เอาเก็บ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 
ได้ของผลงานมาเนี่ยโอ้
โอ้งามอยู่ครับ
เหยียบเต็มตามา
สอง ครั้งเดียว
โลซี่อีกบ่
บ่น่าอยู่เด้
กาย
เห็นบ่
ไกลครับ
โอ้แต่นี่ยังหนักน้อยๆเดียวนึง
อืม ตัวใหญ่นะครับ ต่อตัวใหญ่พี่น้อง ต่อหลุมยักษ์นะครับ
เนียน
แม่บอกใหญ่เลย
ชิมมึงตัว
มันหดเว้ย
เอาชิมเลย
เอาทีมึง
มันมันหด
เก็บลูกของห้างเลยล่ะ
บอกเขา
บ่เข้าดอก
ห้ามหมุนเขา
เอาไปเลี้ยงต่อเนี่ย
<laughs> ไปพี่น้องนะครับนี่ก็ นี่ได้ลงกลับแล้วนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันไหม สวัสดีครับ
ครับ ครับ